เกิดอะไรขึ้นร้านดังที่สุดร้านหนึ่งในโซเชียล แต่ไม่มีคิวเลยนะ เหมือนแบบโรงงานอุตสาหกรรมเลยอะระบบไฮดรอลิกคือยกขึ้นมาแบบนี้เลยหม้อทอดอย่างเดียวเนี่ยครึ่งล้านนะต้มแล้วอบทอด120 บาท
200
อันนี้ล่ะ
160
160 บาทข้าวนะครับเติมได้ไม่อั้น50 บาท เปื่อยจริง โอ้ย
ไปตลาดไหนโดนทุกช็อต
โดนอะไรอ่ะ
ขายถูกจังแล้วหนูจะขายยังไงเนี่ยอย่างเงี้ย
ลุงขายราคานี้คนอื่นจะขายยังไง
เออ เออ
ขาหมูที่คุ้มที่สุดในเมืองไทยเท่าที่ผมเคยกินมาเลย
สุดยอดไหมลูก
ตอนนี้ครับเราอยู่ย่านพุทธมณฑลสาย2นะครับกับร้านที่ต้องบอกว่าดังที่สุดร้านหนึ่งในโซเชียล อ๋อครับ ambulance ครับจะบอกให้เขาเงียบก็ไม่ได้นะฮะให้เขาไปก่อนครับให้เขาไปก่อนครับนี่ประชาชนครับใช่ครับคุณต้องให้ ambulance ไปก่อนถูกต้องแล้วครับเขาเปิดฉุกเฉินขนาดนี้แล้วครับคุณต้องแหวกเป็นทางเลยครับอันนี้เขาฉุกเฉินจริงๆ <laughs> ส่วนเรื่องของเราครับไม่ฉุกเฉินเท่านั้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยคิดเลยนะว่าร้านนี้นะครับเรามาเนี่ยช่วงนี้ประมาณเกือบเที่ยงเนี่ยนะคนจะต้องมาจะต้องต่อคิวเยอะเหมือนที่เราเห็นในโซเชียลเนี่ยเรา search ไปนะขาหมูลุงยอดขึ้นไปโอ้โหคนต่อคิวมารุมกันเพราะว่าขาหมูของเขานะน่าจะเป็นราคาที่ดีที่สุดร้านหนึ่งในประเทศไทยใช้คำนี้ได้เลยแต่ สิ่งที่เราเห็นครับ ไม่มีคิวเลยนะเกิดอะไรขึ้นคนน้อยกว่าที่เราคาดหวังไว้เยอะมากเรามาอัปเดตกันดีกว่าครับกับขาหมูลุงยอดปี 2025 สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงยอดในตำนานเมื่อกี้ผมเอ๊ะลุงยอดไปไหนเมื่อกี้ไปไหนมาลุง
อ๋อไปห้องน้ำอ่ะ
ไปห้องน้ำมา
เห็นตัวจริงหล่อหล่อกันเลยรูปนี้
โอ้ยลุงก็เหมือนกัน
เออ <laughs>
โอ้ยลุงมีเมนูเพิ่มหรือเปล่า
มีก็มีหมูกรอบมีไส้มีหางแล้วก็หมูเยอรมันหมูพะโล้
จากเมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นก็คือขาหมูเป็นหลักเลยก็จะเป็นขาหมูมีต้มกับมีทอด
ใช่ ใช่สองอย่าง
เชื่อไหมว่าเพื่อนสนิทที่สุดของผมเลยก็ได้อยู่ที่ประเทศอิตาลีส่งมาหาผมบอกว่าถ้าปีนี้มาเมืองไทยพามากินหน่อยเพื่อนผมชื่อมาคุสเดี๋ยวผมเปิดแชทให้ดูเลยก็ได้นี่เดี๋ยวไม่เชื่อนี่ไงลุงเพื่อนสนิทผมส่งมาใช่ไหม
ดังไม่ดัง เออ โอ้โหใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหม เนี่ย และหม้อนี้อยู่ไหนอ่ะ
หม้อเนี่ย
หม้อยักษ์คืออันนี้
นี่
อันนี้หม้อทอด
หม้อทอดหม้อทอดหม้อต้มอยู่ข้างหลัง
หม้อต้มอยู่ข้างหลังนี่ฮะเพื่อนบอกว่ามาเมืองไทยจะให้พามาจริงๆจากภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือคนเยอะๆมาลุมกันตอนเที่ยง
อ๋อตอนเที่ยง
เพราะว่าเราเปิดเที่ยงสมัยก่อนเนี่ยคนจะมาลุมตรงนี้เป็นร้อยเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ตอนนี้คือเราเปลี่ยนใหม่
เปิดตีห้า
เปิดตั้งแต่ตี 5
ถึง6 โมงเย็น
ถึง6 โมงเย็น
แต่ว่ามีหลายสาขาแล้วนะเปิดหลายสาขาแล้วเปิดที่ถนนเพชรเกษม 112หมู่บ้านเศรษฐกิจ
ครับ
เปิดตั้งแต่บ่าย 2 โมงถึง2 ทุ่ม
อ๋อตรงนั้นก็จะเปิดบ่าย
แล้วก็
ตรงเนี้ยเราก็จะเปิดตั้งแต่ตี 5
ครับผมว่าตลาดศาลายาเปิดทุกพุธกับเสาร์2
ครับ
วันตั้งแต่เช้าถึงประมาณ2 ทุ่ม
แสดงว่ามี3ที่แล้วนะ
3 ที่แล้วก็ออกอีเวนต์แถววัดแก้วแล้วก็มีหลายที่ 4-5 ที่
โอ้โห ถึงว่าคือตอนนี้ไม่ต้องมาแล้วก็ต่อคิวนานแล้วเพราะว่ากระจายไปหมดแล้ว
ไม่ต้องมาครับครับครับ กระจายหมดแล้วครับ
นะ
สมัยก่อนมันมีที่เดียว
และราคาล่ะ
ราคาเหมือนเดิมนี่หมูขึ้นเยอะเลยเนี่ย ดูดิ190 บาทหมูกิโลละ 100
คือขาย หมูกิโลตอนนี้เท่าไหร่100
ของนะนี่ดูนี่
ครับ โอ้โหนี่เทปนี้ เข้าด้วยก็ได้นะครับผมบอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นมาทุกอย่างเลยครับโปรโมชั่นได้หมดเลยนะฮะเพราะลุงขายให้แล้วนะฮะแต่จะสังเกตนะว่า
ซีพี
เวลาที่คนมาที่หน้าร้านเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้กลับไปอย่างเดียวเมื่อกี้เห็นเลยถือมันเป็นถุงเลยบางทีเพื่อนฝากซื้อบ้างญาติฝากซื้อครอบครัวหิ้วก็ไปเป็นถุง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 
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูทีละเมนูนะครับของลุงยอดวันนี้ว่ามีเมนูอะไรอัปเดตใหม่บ้าง อ๋อตอนนี้ก็คือ
50 บาทได้ข้าว50 บาทข้าวเพียบ
หมายถึงว่าสับแล้วก็เป็นจาน
ใช่
ข้าวขาหมูขาย50 บาท
ใช่
เมื่อก่อนคือต้องมาซื้อที่นี่เป็นยกถุงๆตอนนี้มีที่นั่งด้วย
นะ อัน นี้มีที่นั่งนะพร้อม
เอาเหรออย่างงั้นวันนี้ผมสั่งแล้วผมก็ไปนั่งกินได้เลย
ได้เลย
โอ้
สับชามละ50 บาทเยอะแยะน้ำฟรี
น้ำฟรี
ครับ
หมายถึงน้ำขาหมู
ไม่ใช่น้ำกินเนี่ยฟรี
<laughs> คากิ120นี่คือมีกี่ขา
3 ขาครับ
คากิแบบนี้อันนี้ถือว่า1นะ
1
มี3
3 อย่าง
อยู่ในถุงนี้
ใช่ มี3 ขา
120 และถ้า150ล่ะ
เหมือนกันแต่ใหญ่กว่า
อ๋อไซส์ใหญ่ขึ้น
ร้อนร้อนร้อนเลยครับ
โอ้ยร้อนๆเลยอ้าวมาครับอย่างนั้นผมเอา150ดีกว่ามา 3 ขาใหญ่คือจะมีทั้งคากิคาจัก
3 ขา เอ็นข้อเข่า
แล้วก็เอ็นด้วย
ใช่
โอ้โหมาครับมา
150ครับ
150เล้ง60หาง 100อันนี้ขาหมูก็ตามไซส์เลยเริ่มตั้งแต่
เล้งก็60 บาทเอง อันนี้2 ถุง ตามใจลูก มี
190
190 200 2แล้วแต่มันนะ
อันนี้ตามน้ำหนักขาหมูเยอรมันล่ะ
ขาหมูก็มี106 107ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่100 กว่าบาทนะ
160 106เนี่ยอันนี้105
นี่ไซส์นี้150 บาท
150 บาท เนี่ย
โหนี่ถ้าไปกินในโรงเบียร์นี่ประมาณเท่าไหร่500นะอ่ะผมเอานี้ด้วยและนี่อะไรฮะ
มันมีไส้ใหญ่ไส้เล็ก เนาะ อันนี้หางหมูลูก
หางหมูเหรอเฮ้ย
ชิมเลย
เอาเลยนะ
เอาเลย
ขอชิมตรงนี้นะขออนุญาตนะครับ
เอาไส้เอาไส้กับไส้เอาไส้ด้วย
ผมจะขับมานิดนึงแล้วนะฮะ หางหมู
หางหมูทอด
กรอบกรุบเหมาะกับเป็นกับแก้มจริงๆ
กับ ส่วนมากคนซื้อไปแก้มเหล้าแก้มเบียร์กันมีขาหมูเสร็จมีน้ำพร้อมแบบนี้แล้วมีผักพร้อม
<laughs> ทุกอย่างพร้อม
พร้อม
200 บาทเนี่ย
เนี่ย200 บาทกิโลละ 500
หมูกรอบ อ๋อหมูกรอบก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้กิโลละ500
โอเค
เอาชิมเลย
เดี๋ยวสั่งด้วยครับเดี๋ยวสั่งด้วย
ให้ชิมให้ชิมให้ชิมฟรี
อุ้ย
ให้ชิมฟรี
ชิมเลยแล้วกันนะขออนุญาตชิมตรงนี้นะโอเค
เอาน้ำจิ้มมี
มาเนี่ย เชื่อว่าตอนนี้ใครดูตอนกลางคืนนะฮะก็อาจจะหิวนิดนึงนะ อย่างนั้นผมขอสั่งคากิใหญ่นะครับผมไข่ด้วยขอไข่ด้วยครับไข่กี่ฟองครับ
6 ฟองครับ
6 ฟองเท่าไหร่ฮะ
50 บาท
โอ้โหราคาดีจริงแล้วก็ขาหมูพะโล้นะครับแล้วก็ขาหมูเยอรมันตามสบายเลยนะครับ
นั่นแหละเอาเลย ใหญ่ๆไปเลย
มาไกลไหมครับคุณป้า
หลายคนหลายคน
บางใหญ่ค่ะบางใหญ่
บางใหญ่
บางใหญ่ บางใหญ่ก็ไกลอยู่นะ
ค่ะ
เคยมาซื้อยัง
ลุงยอดใช่ไหมล่ะประจำ
นี่ลุงยอดตัวจริงลุงยอดตัวจริง
เออจ้า
ลุงยอดนี่แหละประจำต้องมาซื้อเพราะว่าต้องกิน
อ๋อ โอ้โห
เคย
อย่างเมื่อกี้นะผมสังเกตเวลาตอนที่จะซื้อนะก็จะโทรถามทางบ้านเอาอะไรเพิ่มเอาอะไรเพิ่มวันนี้ได้อะไรกลับไปครับ
เอามี่นี่ค่ะกับขาหมูทอด
ก็คือขาหมูต้มหรือขากิ
ไม่
อันนี้คากิอ๋อได้คากิกับขาหมูทอดกลับไป
คากิ ขาหมูทอด
โอเค ได้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ระหว่างที่เราเตรียมใส่ชามกันนะครับเพื่อที่จะกินกันตรงนี้เลย ลุงยอดพาทัวร์หน่อยดีกว่าครับ
นี่ทอดเอายกขึ้นเลยลูก
อันนี้เป็นโซนของขาหมูทอดนะครับนี่ โอ้โห โอ้ระบบไฮดรอลิก นะ
ใช่
ระบบไฮดรอลิกคือยกขึ้นมาแบบนี้เลย ปึ๊บเพื่อที่จะสะเด็ดน้ำมันซึ่งหม้อทอดแบบนี้มีกี่หม้อฮะ
สอง
มี2นะครับโอ้เอาเรื่องนะ
แพง
มันเป็นแบบเหมือนแบบโรงงานอุตสาหกรรมเลยอะ
จีนมาจากจีน
ใช่ไหมแต่เครื่องหนึ่งน่าจะหลายแสนนะ
2 กว่า
2 เครื่องต้องมี500,000นะหม้อทอดนะครับเฉพาะหม้อทอดอย่างเดียวเนี่ยลุงยอดลงทุนไปครึ่งล้านนะนี่เรามาทีละอันเลยนะ นี่คืออบ
อบแล้วไปทอด
ขาหมูเยอรมันสูตรของลุงยอดก็คือต้มก่อน
แล้วมาอบ
ต้มแล้วอบแล้วค่อยทอด
ใช่
อ๋อแล้วใส่ซอสใส่อะไรตรงไหน
อ๋อมันในเครื่องเทศเรียบร้อยแล้วตอนต้ม
ใส่เครื่องเทศ ตั้งแต่ตอนไหน
ก็ตอนต้มเลย
ตอนต้มต้มพร้อมเครื่องเทศ
ใช่
เสร็จแล้วก็เอามาเข้าเตาอบนี้
ยางไปตากแดดก่อน
โอ้ไปตากแดดก่อน
สมัยก่อนยังไม่มีตังค์
ครับ
ไปตากแดดโอ้โหไม่ไหวเหนื่อยก็เลยทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีนะไม่มีหรอกก็เก็บของเราได้ซื้อเครื่อง2 อัน
ครับ
เครื่องละประมาณ 48,000
ก็จะประหยัดเวลาได้
ใช่
ที่สั่งข้างหน้าเนี่ยใส่เป็น
ได้ ได้ได้ได้
ชามมาแล้วก็เดี๋ยวนั่งกินตรงนี้ได้เลยนะ
ได้ได้ครับได้ได้นั่งได้เลย
น้ำฟรี
น้ำฟรี
นี่ซึ่งอันนี้บริการให้ฟรี
ฟรี
ไม่ต้องเสียตังค์ มาแล้วโห อลังการนะลุงอันนี้ก็คือสามขาคากิเนี่ยคากิคาจักที่บอกเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับสามขา
อันเนี้ยลุงนั่งด้วยกันเลยดีกว่านี่ โอ้โห
เนี่ยครับเนี่ยสามขา120อันนี้120
120 บาท
ใช่
และขานี่อันนี้น่าจะไซส์ใหญ่
อันนี้ไซส์ใหญ่อันนี้ประมาณ200
200อันนี้ล่ะ
160
160 บาทโอ้โหซึ่งอันนี้คือทอดสดๆเลยนะเมื่อกี้เห็นก็
ได้ได้ได้
ขึ้นมาจากเตาร้อนๆเลย ผมแหวกเลยดีกว่านะนี่
น้ำ
โอ้โห นี่นะ
160 บาท
160 บาท ร้อนจริง
ร้อน
<laughs> เนี่ย ปึ๊บ
ของพึ่งเทศขายกำไรนิดเดียวลูกขาในกำไร20-30
ครับ
บาท
พอขาหมูเยอรมันมาปุ๊บเนี่ยคิดถึงเลยนะ มันของคู่กัน <laughs> ซึ่ง
น้ำจิ้ม
พอซื้อขาหมูเยอรมันทอดเนี่ยก็จะมีน้ำจิ้มแบบนี้ให้ด้วยรวมด้วยนะ
ใช่ ใช่
ใน160 บาทเนี่ย
ใช่
โอ้โห
มีนี่น้ำจิ้มตะไคร้สูตรลุงยอดเอง
กินไปแล้วนุกก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดา
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ตะไคร้ขึ้นมาเลยและพวกสูตรพวกนี้ใครเป็นคนคิดเนี่ย
แม่ที่บ้านครับ
อ๋อเหรอแม่ของลุงยอด
แม่ที่บ้าน ไม่ใหม่เป็นแม่เป็นเมียนั้นเป็นแม่ไปแล้ว
แม่ที่บ้านผมก็เอ๊ะกำลังคิดอยู่แม่ลุงยอดโอ้โห
ใหม่ๆเป็นเมียนี่เป็นแม่ไปแล้ว
เขาไม่ได้มาที่นี่เหรอ
อ๋อไม่รับเป็นรับโทรศัพท์ที่บ้านอย่างเดียว
เวลาที่เราโทรไปก็คือเป็นคุณภรรยา
ใช่ใช่ ใช่เขามีคนจองอย่างเงี้ย
ครับ
จองทำโรงทานบ้าง
อ๋อเหรอ
ใช่ไปเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไรก็เป็นร้อยขาที่
ครับ
ลูกค้าคนก็ไปเอาไปทำโรงทาน150ขาอะไรเงี้ยก็เอาไปแล้วก็คิดราคาพิเศษมีการแถมด้วยนะทำโรงทานเนี่ย เพราะลุงชอบทำบุญอยู่แล้ว
ตัวเนี้ยถือว่าขายดีสุดๆหมูหนึ่งตัวมันจะมีก็สี่ขา
ใช่ครับ สี่ขา
อันนี้แทบจะได้หนึ่งตัวแล้วนะ
ใช่
120ข้าวนะครับเติมได้ไม่อั้น
50 บาท
และก็คือเริ่มต้นก็คือ50 บาทมีน้ำพร้อมข้าวไม่อั้นโอ้โห
จะเพิ่ม น้ำฟรี
และลุงยอดแอบบอกนิดนึงว่าตอนเย็นๆเนี่ยจะมี
อีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะแบบรายได้น้อยกว่า
คือ รายได้น้อย ครับ
ลุงก็ยังจะไปเปิดนะข้างหลังนะครับหลังตลาด
ครับ
ก็จะสับแยกขายให้
ถุ ง 50 บาท
ถุงละ50 บาทกลับบ้านได้ด้วย
เยอะมากเยอะมาก
อันนี้วิธีกินต้องกินยังไงฮะ
ก็ซัดใส่ปาก
มือนะมือนะใช่ไหม
ใส่ปากเลยใส่ปากเลย
วิธีกินก็คือใส่ปากนี่
ใส่ปาก
อย่างนี้เลยนะ รู้แล้วสะใจคนที่ชอบกินพวกคากิเนี่ยมันต้องดูดเนาะ
มันมีเอ็นอยู่ คือว่าเราเลือกเอาเกรดที่มันดีๆหน่อย ลูกค้ากินได้ติดใจคือว่าไปไม่มีกลิ่นสาบไม่มีทรายไม่มีอะไรที่เผาเสร็จก็ ล้างใส่หม้อ
ก็คืออยากทำให้มันถูก
ใช่
สุขอนามัย
ใช่
ใช้ของดีโอ้แต่ก็
เนี่ยใช่ครับ อันนี้ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องไปหั่นนะครับอันนี้จิ้มกันได้เลย
หุย ดูนะนี่เปื่อยขนาดนี้นะฮะดูนะฮะเปื่อยจริง โอ้ย น่ากินน่ะดูดิ
ร้อนๆเลยครับ
โอ้ สุดยอด
ตรงนี้อร่อยลูก
ตรงนี้ของดีเลยนะ
ใช่
เนี่ย
อร่อย
โอ้โห ของดีอยู่ตรงนี้เนี่ย
แต่นี่ไม่ใช่ขาหน้าลูกมันไม่มีมัน
ขอลุงจะเน้นใช้ขาหน้า
ใช่มันไม่มีมันสำหรับผู้สูงอายุ
มันจะไม่เลี่ยนมากนี่ฮะที่จะโชว์นะคือพริกเนี่ย ให้แบบนี้เลย
ใช่
ใครอยากกินพริกพริกจะขึ้นราคาเท่าไหร่ก็
เรื่องกินเลย
ซัดไป
ซัดไป
ข้าวเติมไม่อั้น
ไม่อ่าน
ซัดไป
ซัดไป
กระเทียม
ยังได้เลย
ไม่อั้นซัดไปน้ำเปล่า
ซัดไป กินเลย
กินเลยไม่อั้น50 บาทโอ้โหจริงนะขาหมูนะกินกับพริกเนี่ย มันเข้ากันจริงๆ
สุดยอดไหมลูก
หมูกว่านี้ไม่มีแล้วนะ ขาหมูของลุงนะต้องบอกว่ารสชาติจะเป็นกลางๆ
กลาง
ไม่ออกหวานไม่ได้ออกแบบเครื่องเทศจัดนะรสชาติกลางๆ
ๆได้
เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแบบเอาไปปรุงต่ออยากใส่น้ำพริกน้ำส้มอยากจะใส่อะไรที่มันเค็มหรือหวานมากขึ้นก็ไปปรุงต่อได้เลยส่วนขาหมูเยอรมันเนี่ย
ได้ได้
โอ้โหราคาเอาไว้ตอนแบบแก้มตอนดูบอลเลยนะแล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆ <laughs> นี่ ผมอยากรู้ว่า ถ้าผมสั่งข้าวขาหมูแบบ50 บาทเนี่ย
ใช่
จะได้แบบปริมาณไหนน้องจ๊ะเดี๋ยวขอข้าวขาหมู1 จานนะจ๊ะ50 บาท
ให้ลูกค้าด้วย
อ๋อ นี่ฮะแบบนี้จริงๆการันตี
ใช่ใช่ใช่
ไม่เชื่อกล้องลองแอบยิงข้างหลังได้นี่ว่าเวลาที่เขาสับเนี่ยนะเขาก็ให้แบบนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้ออกมาแล้วโชว์นะ
ไม่ใช่
นี่นะ50 บาทแล้วสมมติไม่อิ่มเติมข้าวได้โอ้โห
เติมเด็กเติมเลยน้ำเติมได้เติมน้ำลุงขอน้ำหน่อยบางคนก็คนงานที่ก่อสร้างอาบโลได้
โอ้โห อ๋อน้ำพะโล้ก็ได้ชอบกินน้ำ
กับน้ำก็กับน้ำข้าวเพิ่มได้อีก
ข้าวเพิ่ม
วันหนึ่ง 2-3 หม้อ
โอ้สุดยอดจริงๆซึ่งถือว่าลุงก็ปรับตัวตามความต้องการของลูกค้าไม่ได้แบบดื้อว่าแบบก็กูสูตรนี้มึงอยากกินก็กินไม่กินก็ไม่ต้องกิน
ใช่ ใช่ ไม่ใช่ บางคนลูกค้าติหน่อยด่าลูกค้าอีก แต่ลุงยิ้ม
<laughs> ลุงยิ้ม
ยิ้ม
น้อมรับ
น้อมรับ
นี่เคยได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
รางวัลจากแม่ค้า
<laughs>
ไปตลาดไหนโดนทุกช็อต
โดนอะไรอ่ะ
ขายถูกจัง แล้วหนูจะขายยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็โดนทุกช็อต
อ๋อ โดนคนอื่นจิกกัดคนอื่นจิกกัดลุงขายราคานี้คนอื่นจะขายยังไง
ส่วนมากเราก็ต้องปรับปรุง ทั้งสินค้าว่าจะหาสินค้าที่ถ้าลุงเอาแบบว่าสินค้าที่บางคนก็ทำลุงไม่พูดใครนะ
ครับ
เอาหมูที่แบบไม่ได้มาตรฐานมาทำแล้วมาแข่งกันอะไรเงี้ยผมว่ามันสิ่งที่ก็ได้แป๊บเดียว แล้วมันก็อยู่ไม่ได้นานคนกินแค่ไปแล้วก็ ไปแล้วมาอยู่แล้วของเราใช้หมูแบบไม่ได้พูดนะไม่ได้เชียร์ของ
นะ
CP นะเขาหมูเขามาตรฐานจริงๆนะเราอยู่เต็มที่เสื้อเอ้ยป้ายเอ้ยเขาให้ผมหมดลุงหมดอะไม่มีเหลือ
ครับเหลือแต่ป้ายโฆษณาในรายการผมเนี่ยแหละที่เขายังไม่เอามาให้
<laughs>
ลุงมีเบอร์ไหมขอเลย
อ่ะยังไงวันนี้โอ้โหสุดยอด
งั้น
ได้มาชิมขาหมูในตำนานของฝั่งพุทธมณฑลเนาะ
สายสองครับลูก
สายสองนี่แหละโอ้โหก็มาเจอแล้วเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ด้วยนี่ขาหมูลุงยอดนะนี่ก็ขึ้นมา
ส่วนมาก แก่แล้วเล่นไม่เป็น รับโทรศัพท์ก็รีบตายแล้ว รับเป็นกดออกก็จะได้แล้วไม่ถึงเวลา
โอเค โอ้ถือว่าวันนี้ได้มาลองสุดยอดนะครับขาหมูที่คุ้มที่สุดในเมืองไทยเท่าที่ผมเคยกินมาเลยขอบคุณมากลุงยอดครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะลูกนะขอบคุณครับ
ครับ ตอนแรกกะว่ามาเลยมองมารับบัตรคิวเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับขาหมูลุงยอดเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ช่องอื่นเซ็ตเปล่า
อ๋อช่องอื่นเซ็ตมาเหรอ
เออ เนี่ยเราของจริง
แล้วของจริง
เราของจริง
และช่องอื่นหมายถึงว่าเขาเอาเอ็กต้ามาเหรอ
เอ็ก ต้ามายืนแน่นๆหลอก
เดี๋ยวคนนี้พูดนะฮะคนนี้พูดนะฮะอาจารย์หนุ่ยนะครับ